รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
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 ครับ
ครับ นี่คือรายการ
ค่ะ
DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ เที่ยงคืนวันเสาร์ครับแบบนี้นะครับที่ช่อง Nation ที วี ครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมอูแอสปินนายครับ
ไอ แอท ไอ จิรภาค่ะ
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
คุณผู้ชมนะครับดูรายการเรานะครับสามารถติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท DigiLife ที วี ครับ
แล้วกดไลค์ทาง Facebook DigiLife ที วี ค่ะ
ช่วงแรกของรายการนะครับ ไปติดตามกันว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกเทคโนโลยีในช่วง DigiLife Update ครับ
อัปเดตแรกวันนี้นะคะ ต้องถามพี่แก่ก่อนเลยทุกวันนี้พี่แก่ทำงานเสียภาษีไหมคะ
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ถามงี้มาเดี๋ยวสรรพากรมาหาพี่
คำถามอันตรายมาก
ว่าผ่านอันตรายมากเสียเสียอยู่แล้วพี่ทำงานประจำพี่ต้องเสียภาษีโดยหักจากเงินเดือนอยู่แล้วนะครับเพราะมัน
อ่า
อืม
เป็นจริงๆมันเป็นหน้าที่ของคือเราเป็นประชาชนคนไทยนะครับก็ทำงานก็ต้องแบบต้องเสียภาษีแหละ
อ่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่คนไทยนะ คือแบบทุกประเทศคือแบบคนทำงาน
เออ
ถ้ามี
ใช่
อ่าใช่
รายได้ก็ต้องเสียภาษีให้รัฐ
อืม
ใช่ครับ
อ่า เป็นเรื่องธรรมดา
อืมแต่พี่ๆทราบไหมคะว่ามีบางสิ่งค่ะ
อืม
ที่เขาก็ทำงานเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาไม่ต้องเสียภาษีเลย
ฮะ
อ่ะมีด้วยเหรอ
นี่ก็เอาเปรียบกันชัดๆ
เดี๋ยวมีอะไรมีอะไรมีมีอย่างนั้นด้วยเหรออะไร
มีนะ มีค่ะ นั่นก็คือหุ่นยนต์นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้เริ่มมีหลายประเทศหลายบริษัท เรียกว่าหลายโรงงานเลยก็ได้ เริ่มนำหุ่นยนต์เนี่ยมาทำงานแทนที่มนุษย์และมาทำงานในตำแหน่งบางอาชีพ
อืม
บางตำแหน่ง ก็คือมนุษย์บางคนก็คืออาจจะตกงานไปเลยก็ได้
แย่งงานเรานะหุ่นยนต์อะ
ใช่
เออเออเพราะว่าวันก่อนอ่านข่าวมาก็มีเหมือนกันว่าที่เกาหลีเนี่ยมีการประกวดเรียกว่าอะไรให้ให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานเป็นล่ามเป็น
อืม
อืม
ล่ามแทนคนคือเขาแข่งเขาแข่งกันระหว่างว่าคนกับหุ่นยนต์แข่งกันเป็นล่ามกันปรากฏคนชนะไปแบบสูสี
อ่า
อ่าใช่
อ่า ก็แปลว่าเริ่มแทนได้
อ่าเออ
อ่า
เห็นไหมเริ่มเริ่มเห็นหลายอาชีพแล้วถูกต้องไหมคะ
ฮะ
แต่ว่าบิลเกตค่ะ ผู้ก่อตั้ง Microsoft เขากลับมองว่าหุ่นยนต์เหล่านี้ทำงานเหมือนคนก็จริง ก็ควรที่จะมีการเสียภาษีเหมือนกับคน ถ้ามองในแง่ของคนก็คือคนที่เขาทำงาน เขามีเงินเดือนมีโบนัสเขาก็ต้องจ่ายภาษีซึ่งเป็นหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าในบางประเทศค่ะ ก็คือทุกประเทศนี่แหละ เขาก็ต้องมีการจัดเก็บภาษีเพื่อที่จะนำรายได้ตรงนี้ไปพัฒนาประเทศแต่ว่าการจัดเก็บภาษีมันลดน้อยลงนี่สิคะ
อืม
อืม
อ่าเอาก็ต้องน่าสนใจอ่า
เอารัฐ รัฐได้ รัฐได้รายได้น้อยลง
เพราะเพราะว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาแทนคนมาแทนแรงงานแล้วเทคโนโลยีไม่ต้องเสียภาษี
อ่า
อืม
อ่า
เทคโนโลยีก็คือบริษัทก็คือจ่ายเงินบริษัทก็ประหยัดน้อยประหยัดมากขึ้น
อืม
อืม
ประหยัดมากขึ้นและได้เท่าเดิม
อืม
ใช่
แล้วก็รัฐก็บอกว่าอ้าวเก็บภาษีไม่ได้เพราะไม่มีคนมาจ่ายภาษีให้ฉัน
อ่า กลายเป็นบริษัทได้ประโยชน์ไป
อ่าวุ่นวายไปอีกอ่า
อ่า
ใช่บิลเกตเขาเลยบอกว่าหุ่นยนต์เนี่ยควรที่จะมีการเสียภาษีเหมือนกับคนเพื่อที่ว่าเขาจะได้นำภาษีนั้นกลับมาคงคลังเท่าเดิมแล้วก็เพื่อจะพัฒนาประเทศต่อไปและอีกอย่างคือภาษีนั้นอาจจะมาช่วยพัฒนาคนที่เป็นแรงงานที่ตกงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาได้อีกต่อไปด้วย
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเป็นสมัยก่อนก็คงไม่เราคงไม่สนใจมันเท่าไหร่เพราะ
อืม
อืม
ว่าจริงๆหุ่นยนต์เนี่ยต้องเป็นหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมซึ่งคนทั่วไปก็นึกไม่ออกว่าเป็นยังไงแต่ว่าในในปัจจุบันเนี่ยมันจะเริ่มมีหุ่นยนต์ลักษณะที่แบบว่าทำงานแทนมนุษย์แบบระดับคนทั่วๆไปมากขึ้น
อ่าใช่
แล้วก็อย่างเช่นแบบว่าเก็บเอ่อแบบเก็บขยะทำความสะอาดอนาคตอาจจะมีแบบเรื่องของการแปลภาษามีอะไรอย่างเงี้ยมา
อ่าหรือในแบบรายการผลิตที่จะมีพวกมีแขนกลเยอะๆอะไรพวกนี้
อ่าคน อ่า ใช่อะไรเงี้ยนะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ซึ่งมันอาจก็ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยมนุษย์เราตกงานเนี่ยนะครับเพราะหุ่นยนต์แล้วแล้วหุ่นยนต์ไม่ยอมจ่ายภาษีให้เราแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศ
<laughs>
ใช่
ล่ะใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าเป็นพอยที่น่าสนใจมากที่แบบบิลเกตก็คงแบบ
นี่ก็ ใช่
อืม
คงมองเห็นอะคงมองเห็น
ใช่
ครับ
ไกลกว่าแบบคนอื่นๆ
ใช่
ได้ครับ
นะครับก็ยกประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับอัปเดตถัดมานะครับเป็นเรื่องของ
อืม
Uber นะครับผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนนะครับคุณผู้ชมหลายคนมีโอกาสได้ใช้บริการรถ Uber บ้างละนะครับเรียกผ่านแอป
อ่ะฮะ
อ่าใช่
มาสะดวกนะครับก็คือเหมือนกับตอนนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดรับสมัครงาน
ค่ะ
ครับ
นะครับให้คนเนี่ยไปขับ Uber เพื่อหารายได้กันใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ในสหรัฐอเมริกาครับก็ก้าวไปถึงอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหุ่นยนต์แย่งงานมนุษย์ไปได้หลากหลายงานนะครับนี่เป็นหนึ่งในงานที่หุ่นยนต์แย่งไปเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ
ถูก
Uber ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มทดสอบตัว Uber Self Driving Car หรือว่ารถยนต์ที่สามารถขับได้ด้วยตัวเองไม่ต้องใช้คนขับเลย
อืม
อืม
ซึ่งข่าวนี้เราได้ยินมาสักพักหนึ่งละ
อืมไอก็เห็น
อ่ะฮะ
ล่าสุด
อยู่ในหลายประเทศที่เขาเริ่ม
ใช่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่อาริโซนานะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยรถ Uber ที่เป็นรถขับเองอัตโนมัติเนี่ยนะครับรับส่งผู้โดยสารจริงๆแล้วคือเรียกแอป
ค่ะ
Uber เนี่ยในอาริโซนาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับรถยนต์ที่ไม่มีคนขับ
รถเปล่าๆมาเลย
เป็นรถเปล่าๆแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับช่วยขับมีเรดาร์มีแบบเซ็นเซอร์รอบคันอะไรเงี้ยมาแล้วเราขึ้นไปปุ๊บแล้วเขาก็วิ่งไปส่งที่ตามจุดหมายปลายทางที่เราเลือกไว้ในแอป Uber
อืม
อ่ะฮะ
ไม่มีคนขับผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาจริงๆผมจะกล้านั่งหรือเปล่า
อืม
<laughs> เรียกปุ๊บมาแล้วก็เป็นรถที่แบบเอ๊ะทะเบียนก็ตรงกันในแอปพอขึ้นไปปุ๊บไม่มีคนขับ
รถเปล่าๆอ่า
อ่านะครับแต่ก็สามารถขับพาผู้โดยสารไปส่งได้จริงๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นกับสิบหกคันนะครับสิบหกคันในอาริโซนานะครับใช้รถยนต์ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ก็เป็นรถ
โห
เอส ยู วี คันใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็ติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆมากมายสำหรับช่วยในการที่จะขับเองนะครับเทคโนโลยีเริ่มแทนที่ได้หลายๆอย่างแล้วก็
อืม
อ่า
ใช่
คนขับแม้กระทั่งคนขับ Uber ก็ถูกหุ่นยนต์แทนที่แล้วเหมือนกันเขาบอกว่านี่เป็นโอกาสที่
ครับ
Uber เนี่ยจะสามารถทำกำไรได้เพราะว่าถ้าเขาลงทุนกับตัวนี้ได้มากพอมีจำนวนวิ่งเที่ยววิ่งได้มากพอเนี่ยก็จะทำให้เขาไม่ต้องจ่ายเงินให้กับคนขับ
จริงๆต้องบอกว่าเพราะ Uber ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีประสบปัญหาคือเรื่องของขาดทุนอยู่
อืม อ่าถูก
ใช่ครับ
ก็บอกว่าเขาคือเขาเป็นสตาร์ทอัพแล้วเขาแบบว่าสเกลเร็วมากแต่ว่าใช้เงินเยอะมาก
ใช้เงินเยอะมากในการขยายทีนี้เนี่ย
อืม
ใช่ครับ
เขาต้องจ่ายเงินให้กับคนขับไม่ว่าจะทำโปรโมชั่นหรือว่าค่าที่คนขับเนี่ยได้ขับจริงๆรายชั่วโมงรายเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับก็นี่เป็นทางออกของเขาแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จตรงนี้ก็ขยายไปอีกหลายเมืองหลายรัฐแน่ๆ
ใช่ อืม อืม
ครับอืม
อืม
มาถึงอัปเดตสุดท้ายนะครับ อัปเดตนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบอินเทอร์เน็ตมาก แล้วก็เราพบว่าในพื้นที่หลาย ๆ ประเทศ มันเป็นช่องโหว่
ฮะ
คือมันเข้าไปปักเสาไม่ได้ไง
อืม
เน็ตเข้าไม่ถึง
คือเข้าไปปักเสาไม่ได้ เน็ตเข้าไม่ถึงใช่ไหมฮะ แล้วก็ Alphabet ซึ่งเป็นเรียกว่าก็คือบริษัทแม่ของ Google นั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
ก็มีความใฝ่ฝันมานานแล้วว่าต้องการให้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงคนทั้งโลกนะครับ เราเคยนำเสนอโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งไปชื่อโปรเจกต์ Loon ก็คือหาวิธีในการที่จะให้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงในพื้นที่ที่ขาดแคลน อย่างเช่นในประเทศที่แบบว่ากันดารหรือแบบไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแล้วจะใช้อินเทอร์เน็ตได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยไง
อ่า
ไม่ต้องพูดคำว่าสัญญาณโทรศัพท์ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเลยใช่ไหมฮะ มันก็เลยเกิดวิธีที่กล่าวว่าเอาบอลลูนลอยขึ้นไป แล้วก็ให้บอลลูนเนี่ยปล่อยสัญญาณออกมาฟิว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 
ซึ่ง
บอลลูนที่เรานั่งกันเนี่ยเหรอคะ
เออแต่ไม่แต่ไม่ใช่บอลลูนแบบอย่างนั้น
บอลลูน
คือบอลลูนที่ออกแบบพิเศษขึ้นมา
อ๋อ
ให้มันลอยขึ้นไปแล้วมันก็สามารถที่จะส่งอ่าก็แบบปล่อยปล่อยแบบอินเทอร์เน็ตลงมา
อื ม
เหมือน
ให้พื้นที่อ่ะใช้ได้
อ๋อ
เหมือนเหมือนเอาเราเตอร์เอาเอาสัญญาณ
อ่า
Wi-Fi ขึ้นไปติดบอลลูนแต่ว่าเป็นสเกลแบบใหญ่มากๆคือคลุมได้แบบทั้งเมืองทั้งพื้นที่
ใช่ อ่า
อืม
ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็โปรเจกต์นี้นะครับก็ถูกพัฒนามาเรื่อยนะครับจนล่าสุดเนี่ยทาง
อืม
Alphabet ก็ก็แบบว่าเป็นการอัปเดตนะครับว่าโปรเจกต์เนี้ยมี progress ที่น่าสนใจ มีความมีการพัฒนาการที่แบบว่าน่าสนใจมากคือ หนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเอาเทคโนโลยีของ เอ ไอ เข้ามาประมวลผลทำให้บอลลูนเนี่ยสามารถ control ตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
อืม
แล้วก็สามารถใช้จำนวนบอลลูนน้อยลง ระยะเวลาในการขึ้นต่อไปนานขึ้น คือบอลลูนได้สามารถไปค้างบนอากาศ
อืม
แล้วก็สามารถใช้ให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณ สาม เดือน
อืม
อ๋อ
ก็คือแบบว่าโอ้ใช้เวลาได้นานขึ้นกว่าเดิม
อืม
อืม
แทนที่สมัยก่อนต้องใช้บอลลูนจำนวนมาก ตอนนี้สามารถใช้น้อยลงได้ เพราะว่าเอา
อืม
เอ ไอ เข้ามาควบคุมมากขึ้นก็
อืม
อ่า
สามารถที่จะแบบว่าหลบหลีกเรื่องกระแสลมอะไรต่างๆได้สมัยก่อนคือแบบขึ้นไปเสร็จปุ๊บพายุพาไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อา
อ่า
อาจจะไปร่วงที่ไหนก็ได้
ใช่ไหมฮะ
ก็คืออันนี้ก็คือบอลลูนก็จะนิ่งขึ้นถูกไหมคะ?
ใช่ นิ่งขึ้น control ได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้อย่างเป็นทางการ ยังอยู่ช่วงการทดสอบอยู่นะครับ แต่น่าสนใจครับว่าถ้าเกิดโปรเจกต์ลักษณะนี้เกิดขึ้นจริงปุ๊บเนี่ยน่าจะเป็นไปได้สูงมากว่าเราจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ในพื้นที่ที่เราไม่เคยใช้ได้มาก่อน
อืม
อ่า
อ่านะครับ สมัยก่อนคือใช้อินเทอร์เน็ตหรือแค่โทรศัพท์ในพื้นที่แบบพวกป่าดิบชื้นอะไรเงี้ย
กว่าจะวางเสาสัญญาณกว่าจะลากสายเข้าไปนี่คือแบบไม่ทันละอันนี้ก็
เออ
ใช่
ปล่อยบอลลูนบินเข้าไปใช่ไหมฮะลอยเข้าไปในพื้นที่นั้นแล้วก็
ใช่ฮะ
อืม
ให้ค้างอยู่ตรงนั้นเลยก็
ใช่
อืม
ใช้งานกันได้ทั้งพื้นที่อืม
เช่นแบบว่าเป็นแบบเป็นแบบโรงเรียนในภูเขาอะไรก็ว่าไปอ่ะก็ไปใช้กันเลยครับอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
อ๋อ
ครับต้องดูนะครับว่ามันจะ
อืม
work ไม่ work อย่างไรนะครับต้องดูว่า Alphabet เขาจะรุกเรื่องนี้แค่ไหน
อืม
อืม
อืมก็แต่เป็นข่าวดีของมนุษยชาติแหละนะ
เนาะ
เออก็
อืม
รอดูกันต่อไป
คือจะทำให้ทุกประเทศ ก็คือได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้น
แบบง่ายขึ้นเนาะไม่
ใช่
และแถมลดต้นทุนด้วยนะคะในการติดตั้ง
ต้องรอละ
ต้นทุนต้นทุนต่ำฮะ
เออ
คือ
ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับจะต้องลากสายตั้งเสาสัญญาณอยู่แล้วแล้วก็
ใช่
ใช่
ไม่ต้องรอว่าแต่ละเมืองแต่ละประเทศบางทีประเทศเนี่ยยังไม่พัฒนาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องรอแล้วตรงนี้ก็บินเข้าไปปุ๊บก็ใช้ได้กันทั้งพื้นที่เลย
เออ อาใช่ อืม
ใช่
มีสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยาหน่อยเข้าไปปุ๊บก็ connect Wi-Fi
อ่า
อาถูก
เข้า Google ได้ซึ่งเขาก็ได้ประโยชน์อยู่แล้ว
ถูก
เขาก็
ใช่
ต้องครับ
เลยทำขึ้นมานั่นเองนะครับนี่คือ
ครับ
DigiLife Update นะครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามีรีวิว gadget เจ๋งๆพร้อมกันครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้ครับเรามี gadget ใหม่ๆนะครับมารีวิวให้ชมกันครับ นี่คือช่วง DigiLife Gadget DigiLife Gadget วันนี้นะครับ พิเศษนิดนึง
ฮะ
เรามีทีวีอยู่ตรงนี้
ทีวีรุ่นใหม่
ไม่ได้รีวิวทีวีนะครับ วันนี้มารีวิวสิ่งที่เรียกว่า Google Chromecast นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่อุปกรณ์ใหม่กริปอะไรเลย
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเขาออกมาสักพักหนึ่งละสักพักใหญ่ๆแล้ว
อืม
จริงๆต้องบอกว่ามันมีรุ่นแรกรุ่นเก่าเลยอะนะฮะ
หน้าตาเหมือน ยู เอส บี Flash Drive อันนั้นนะครับ
ใช่
แล้วก็พัฒนามาเป็น generation ใหม่นะครับซึ่งเป็นตัวที่เราจะพูดถึงวันนี้นี่แหละนะครับ
ครับ
Google Chromecast ตัวนี้เนี่ยกลับมาถูกพูดถึงเยอะอีกครั้งในเมืองไทยนะครับ
ฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาก็มีคนไปซื้อมาแบบจากต่างประเทศ
ค่ะ
ฮิวมาอ่ะ
หิ้วมาเรามาใช้ตามบ้านบ้างนะครับ ตอนนี้ถูกพูดถึงเยอะแล้วเพราะว่าวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะครับนำเสนอกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับว่าเอ
อืม
ไอ เอส เนี่ยเขาเอาเข้ามาเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการ
ครับ
นะครับเปิดขายเรียบร้อยในเมืองไทยนะครับ วันนี้เลยมารีวิว Google Chromecast ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก
อา
อืม
ไม่รู้ว่า Chromecast คืออะไร ไม่รู้ว่าการ cast screen คืออะไรนะครับ
อ่า
ทีวีที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเราได้ติดตั้ง Google Chromecast เสียบเข้าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ของทีวีเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไขข้อแรกคือทีวีต้องมีเอช
ทีวี
ดี เอ็ม ไอ นะครับ
ทีวีที่บ้านถ้าจะใช้กับ Google Chromecast เงื่อนไขเดียวเลยด้วย
ฮะ
ค่ะ
ขอแค่ทีวีมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้ได้เลย
อืม
นะครับซื้อ
ครับ
Google Chromecast มาปุ๊บเสียบแล้วก็มีวิธีการติดตั้ง setup ครั้งแรกนิดหน่อย ซึ่งเรา setup ไว้แล้วนะครับจะได้ดูว่ามันทำงานยังไงใช้งานยังไงนะครับต้องอธิบายคำว่า
ครับ อืม
cast ก่อน cast เนี่ยคือการเอาหน้าจอหน้าจอของโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปฉายอยู่บนทีวีจอใหญ่ที่บ้าน
หรือหรือขึ้นไปกับอะไรก็ตามที่มันติดกับอุปกรณ์เนี้ย
อืม
อ่า
นะอ่า
นะครับที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนชอบดู
Facebook Live
อ่าดู Facebook Live บ้าง
ยูทูบ
YouTube บ้าง Netflix นะดูซีรีส์ดู iFlix อะไรเงี้ย
หรือ
อา
ครับ
หรือมันมีแอปพวกแอปดูทีวีแอปดูวิดีโอหลายๆอย่างที่มันอยู่บนมือถือ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราก็จะเวลาเราดูดูบนมือถือเราก็จะจอมันก็จะเล็กนิดนึงเนาะ
อา ใช่
หนึ่งคนก็โอเค ทีนี้พอสองคนก็รีบเรียกเรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเป็นแบบท่าเนี้ยเป็นท่าแบบว่ามาดูจ้องจ้องอยู่จอเล็กๆด้วยกันใช่ไหมครับพอเปิดเปิด
อาใช่ ๆๆ
ใช่
เสียงก็จะแบบเอ๊ะไม่ค่อยได้ยินคือเสียงมันแบบไม่ค่อยชัด
ได้ยินไม่ค่อยชัด
ใช่ครับ
ไม่แล้วความยากอย่างหนึ่งคือป่ะคือพวกเราเนี่ยยังใช้มือถือจอใหญ่ แต่บางคนเนี่ยนะครับก็คือแบบว่าใช้มือถือจอเล็ก
อ่า
คือยังจะจอสี่นิ้วอยู่อะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ยก็
ใช่
คนหนึ่งก็เริ่มไม่ไหวละ
แบบ อ่านะครับ
ทีนี้แบบเราจะดูกันทั้งสามคนได้ยังไงนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ครับทีวีที่บ้านก็มีนะครับที่บ้านเนี่ยอยู่กันทั้งครอบครัวอยากจะเล่นกับจอใหญ่เพราะว่าทีวีก็จอใหญ่อยู่แล้วเสียงก็ดังกระหึ่มลั่นห้องอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เราก็จะใช้อุปกรณ์นี้แหละที่เรียกว่า Chromecast
ครับ
เพื่อที่จะ cast สิ่งที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยขึ้นไปอยู่บนทีวีทั้งภาพและเสียง
อ่า
คือสำคัญคือทั้งภาพและเสียงทีนี้เรามาดูคอนเทนต์จริงๆกันนะครับอย่างในแอป
อ่าฮะ
เอ ไอ เอส Play เนี่ยเขาจะมีทีวีช่องต่างๆให้ดู
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดทีวีสักช่องหนึ่งอ่ะช่อง
อืม
Nation ของเราเนี่ยแหละนะครับเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ช่อง Nation อยู่บนนี้นะครับ
ซึ่งปกติก็
อืม
ซึ่งปกติเราจะมุงดูกันถ้าหลายๆคน
คือ ใช่
อาใช่
นะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับนี่เป็นช่อง Nation ที วี ที่เราปกติเราดูบนมือถือได้
ปกติตามธรรมชาติเลย
ดูได้นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะกด
ครับ
Cast Screen มันจะมีปุ่มคล้ายๆปุ่ม Google เอ่อ Chromecast ตัวเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอทีวีเวลา
อ่าฮะ
ค่ะ
พร้อม Cast นะครับเราก็สามารถกด Cast ปุ๊บมันจะถามว่า Cast to Chromecast ที่เราต่อไว้หรือเปล่า
อืม
ใช่
นะครับแต่ที่จะต่อไปครับใช้เวลาสักครู่ในการที่จะ cast จากตัวนี้นะครับขึ้นไปอยู่บนหน้าจอทีวีจอใหญ่
ซึ่งเวลาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครพวกใช้เคเบิลทีวีเนี่ยจะรู้ดีว่าบางทีกดเปลี่ยนช่องปุ๊บเนี่ยมันต้องรอจึ๊กหนึ่งอ่ะ
อืม
อ่า
ก็ก็ประมาณนั้นแหละ
อาใช่
คล้ายๆกันบนนี้ยังสามารถเปลี่ยนช่องในแอปได้ตามปกตินะครับแต่สังเกตว่ามันไม่ใช่การ
อ่าฮะ ครับ
mirror mirror คือหน้าจอเหมือนกัน
อืม
อ่า
เหมือนกันตลอดเวลาไม่ใช่นะครับอันนี้คือพอ cast content ขึ้นไปอยู่บนนี้ปุ๊บมือถือเราใช้งานอย่างอื่นต่อได้เลยนี่ผมกดปุ่ม
ใช่
Home ให้ดูเลยนะครับว่าผมสามารถที่จะออกจากตัวนี้เนี่ยเข้ามาเข้า Facebook แชทอะไรไปได้ของเรานะครับแชทลงแชทไลน์อะไรในขณะที่คอนเทนต์บนทีวีก็ยังคง
ก็ยังใช้อยู่
ก็เล่นต่อไป
ดำเนินต่อไปนะครับก็ยังดูกันได้ทางบ้านมือถือของเราก็ยังสามารถเอามาเล่นอะไรต่อได้
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันแก้ปัญหาได้เยอะกับคนที่แบบคือสมัยก่อนจะมีคนที่แบบว่าใช้วิธี mirror ก็คือแบบว่าเอามือถือเครื่องหนึ่งมาให้หน้า
อ่า
ค่ะ
จอเนี่ยเหมือนกับทีวีไปเลยนะแล้วก็ต้องเปิดทิ้งไว้คนเด้งไลน์มา
อ่านไม่ได้
อ่านไม่ได้
บางทีเด้งไลน์มาไลน์ไปอยู่บนจอใหญ่อีกเห็นกันทั้งบ้านอีก
เออ <chuckles> ใช่
วุ่นวาย
ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือมันคือสามารถที่
<chuckles> รู้หมดเลย
cast แล้ว cast เลยนะครับ
แยกกันไปเลย
อืม
ครับ
ไม่ใช่แค่ทีวีหรือคอนเทนต์ในเอ
ค่ะ
ไอ เอส Play แต่ว่าด้วยความที่เป็นคอนเทนต์เป็นของ Google นะครับก็
ครับ
YouTube ก็ใช้ได้ด้วย อย่างเช่นสมมุติผมเปิด
อ่าฮะ
YouTube
อืม
รายการ DigiLife ของเรานี่เนี่ยนะครับเห็นไหมรายการ DigiLife
ครับ
นะครับอย่างในแอป YouTube เองเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มให้ cast เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้ดูนะครับว่าในหน้าจอเนี่ยเป็นรายการ DigiLife ที่เราเปิดจากแอป YouTube
ครับ
แต่ว่าบนทีวีเนี่ยเป็นช่อง Nation เมื่อกี้ที่เราเปิดไว้
ที่เมื่อกี้ cast ไปค้างอยู่อ่า
อาใช่
ใช่หรือบอกว่าเฮ้ยคอนเทนต์นี้ดีจังเลยชวนกันมาดูทางบ้านนะ
ฮะ อ่า
อา
ครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปนี้ให้ดูนะครับเราก็ กดปุ่ม Cast ขึ้นไปที่ Google Chromecast
ปุ๊บ
มันจะเปลี่ยนเป็นแอป YouTube เลยเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็คอนเทนต์ที่เราโหลดไว้ซึ่งก็คือรายการ DigiLife เมื่อกี้เนี่ย
รอสักพักมันก็จะขึ้น
นะฮะ
ก็จะ
มา
ขึ้นไปอยู่บนจอใหญ่
อืม
อันนี้
ให้ได้ดูกันทั้งบ้านเนี่ยทั้งภาพและเสียงอ่าในขณะเดียวกันผมออกจากนี้เข้ามาแชทต่อเข้ามาทำอะไรต่อก็ได้คอนเทนต์บนนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนี่คือ
อันนี้เหมาะมากเหมาะมากกับพวกแบบว่าร้านอาหารต่างๆโดยที่แบบว่าอยากจะติดจอไว้โชว์นู่นโชว์นี่โชว์นั่นก็เอาไปเลยครับตามสบายเลยครับอืม
ใช่แล้วครับนี่แหละคือ Google Chromecast หน้าที่ของมันนะครับที่เราสามารถใช้งานได้พอหลังจากที่เรา cast อะไรขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยก็ดูได้เลยดูได้ทางบ้านอืม
ถามคุณอู๋นิดนึงอันเนี้ยนอกจากมือถือและ cast อย่างอื่นได้ไหม
cast อื่นก็ก็ได้
เช่น
คอมพิวเตอร์ไง
ทำงานคอมพิวเตอร์อยู่อยากเอาหน้าจอนี้ขึ้นให้คนอื่นดู
ใช่ถ้าเป็นแอปที่รองรับอย่างสมมติว่า
โยนเลย
Google Chrome เองเนี่ยรองรับนะ
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ครับก็คอนเทนต์ไม่ว่าเราจะเปิดอาจจะเปิด YouTube จากคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ครับ
โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยเอาขึ้นมาบน Google Chromecast ได้เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่จำกัดแค่มือถือแล้วมือถือเนี่ยไม่ใช่แค่
อืม
Android ด้วยเมื่อกี้ที่
ค่ะ
ฮะ
ที่ใช้ให้ดูคือเป็น iPhone รองรับทั้งหมด
ฮะ
Android ทุกรุ่นของเขาที่ที่อยู่ในเนี่ยรุ่นใหม่ๆรองรับหมดอยู่แล้ว
อืม
อืม
อ่า
iPhone มีแอปที่ชื่อว่า Google Home ในการรองรับการ cast ตรงนี้ขึ้นไป
ซึ่งราคาเองก็ถูก
ถูกมาก
นะฮะ
นะครับราคาตัว Google Chromecast แปลงทีวีที่บ้านให้ดูสิเอาคอนเทนต์จากมือถือขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ด้วยนะครับ
อา
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทมีขายแล้ว
โอ้โฮ
อ่า
ไม่แพงด้วยนะ
อืม
แล้วสะดวก
ไม่แพงด้วย
แต่แต่ต้องบอกนิดนึงว่ามันมันคนละอย่างกับสมาร์ททีวีนะฮะ
มากด้วย อา
คนละอย่างกัน
มันมันไม่ใช่มันคือบางคนบอกว่า
ใช่
อ๋อ Google Chromecast คือเปลี่ยนโทรอ่าเปลี่ยนโทรทัศน์ปกติให้กลายเป็นสมาร์ททีวีไม่ใช่เนี่ยฮะมันไม่ใช่ความหมายนั้นนะฮะอืม
ไม่ใช่อย่างนั้น ทีนี้อยากดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราแกะให้ดูสดๆที่เราต่อไว้นี่
อ่า เครื่องจะระเบิดไหมไม่ใช่นะไม่
เราจะดึงมาเลยนะครับดึงออกมาให้ดูกันอย่างนี้เลย
อ่านะครับ
นะครับนี่คือหน้าตาของ Google Chromecast นี่เล็กแค่นี้
อ่า
เล็กมากพกพาสะดวกมาก
เล็กแค่นี้เอง พกพาสะดวกนะครับด้านหนึ่งเป็นหัว เอช ดี เอ็ม ไอ
ค่ะ
ที่ไว้ต่อกับทีวีหลังทีวีมีช่องอย่างเงี้ยเสียบเข้าไป
อ่า ครับ
set up นิดหน่อยอีกด้านหนึ่งเป็น Micro ยู เอส บี ไว้สำหรับเสียบไฟเพราะตัวมันเองต้องใช้ไฟนะครับทีวีหลายๆรุ่นมีช่องเสียบ
อ่าฮะ
ยู เอส บี อยู่แล้วเอาไฟจากตรงนั้นน่ะเข้าได้เลยถ้าไม่มีก็เสียบปลั๊กเอา
ใช่ครับอ๋อแต่มันมีข้อแม้อีกข้อหนึ่งลืมต้องมี
อ่า
Wi-Fi ป่ะ
ต้องมี Wi-Fi ก็อยู่บ้าน
อันนี้อันนี้ต้องบอกนิดนึงคือต้องบอกนิดนึงว่ามันใช้ที่บ้านนะฮะถ้าเกิดว่าใช้นอกสถานที่ที่ไม่มี Wi-Fi เนี่ยจะวุ่นวายกันหน่อย
อ่า
อืม
ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอีกอีกจุดประสงค์หนึ่งที่แบบใช้ได้เจ๋งเจ๋งมากนอกจากที่บ้านคือเวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปพักห้องพักโรงแรมอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วไม่ต้องดูมือถือจอเล็กๆอ่ะคืออยากจะแบบดูซีรีส์จอใหญ่จาก
อืม
ใช่
มือถือเราทีวีโรงแรมแบบนี้ดูก็แบบได้แค่ทีวีไม่กี่ช่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อาใช่ช
นะครับ cast คอนเทนต์ขึ้นไปบนทีวีโรงแรมแต่ว่าตอนเช็คเอาท์อย่าลืมแกะออกเพราะว่า
ใช่ ลืม
มันเล็กๆติดอยู่หลังทีวี
ใช่ มันเล็ก ๆ จะลืมง่ายมากเลยค่ะ
นี่ Google Chromecast นะครับนี่คือ DigiLife Gadget นะครับเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาดาวน์โหลดแอปพร้อมกันในช่วงแอป
ครับ
Focus ครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้คุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่ครับขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยครับ
อืม
เราแนะนำแอปแล้วกดดาวน์โหลดไปพร้อมกัน นี่คือช่วง App Focus
แอปโฟกัส
โฟกัส
สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสแอปแรกวันนี้นะครับขอแนะนำเกมฝึกสมองอีกแล้วนะครับเราก็สรรหาเกมมาได้ทุกอาทิตย์เลยเนอะนะฮะอ่ะเกมแรกนะครับคือชื่อเกม
อ่า
Link นั่นเองนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับมันคือเกมต่อจุดนั่นแหละคือตัวเกมก็เริ่มต้นมาบอกว่าโอเคมันมีจุดสองจุดนะที่คุณต้องพยายามลากเส้นต่อให้ก็ได้นะครับแต่ความยากมันคือพอผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยคุณจะมีกฎเกณฑ์ว่าต้องผ่านจุดต่างๆโดยไม่ซ้ำกันและให้ครบผ่านทุกจุดด้วยนะ
อืม
เออตอนแรกๆมันดูเหมือนดูเหมือนง่ายนะเล่นไปเล่นมาปุ๊บเฮ้ยเริ่มยาก
มันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนที่เราจะมีมีโจทย์บนกระดาษ แล้วก็ต้องลากเส้นต่อจุดให้แบบเส้นมันไม่ไปทับอะไรกับ
ค่ะ อา
ใช่
อะไรอะไรอย่างนี้
ใช่
อะไรเงี้ยครับก็คือคือมันมีเงื่อนไขในในในฉากเยอะพอสมควรนะครับแล้วพอเล่นไปก็แบบว่าเออเออมันเป็นเกมที่เหมาะกับการฆ่าเวลาดีเหมือนกันนะ
อืม อ่า
เวลาแบบว่าไม่รู้เล่นอะไรอ่ะแล้วแบบว่าเล่นแล้วแบบเออมันฝึกสมองดีนะครับแล้วก็อาจจะโหลดเกมนี้ติดให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เหมือนกันเพราะคุณพ่อคุณแม่บางทีแบบคือ
ว่างว่าง
จะให้เล่น Flappy Bird ฉันก็ไม่เข้าใจมันยากเกินไปจะให้ไปเล่น
อ่า
Final Fantasy อันนี้ก็ดูไม่รู้เรื่องใหญ่เอาเอา
อ่าก็ยิ่งไม่ได้เลย
อา
แค่นี้แหละฮะผมว่าจริงๆแค่นี้มันเล่นง่ายมากเออ
อ่า
ก็ลองเอาไปเล่นกันได้ครับ L L I N Q Link ครับผม
อืม
อืม มาที่แอปนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ ขอเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงหรือคนที่มีสัตว์เลี้ยงเออนั่นก็คือแอป
อืม อืม
Petpola เป็นโซเชียลสำหรับสัตว์เลี้ยง
อืมอันเนี้ยมันต้องบอกว่าน่าสนใจมากกับคนที่อ่าเรียกว่ามีเพื่อนตัวน้อยนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็มีหมาที่บ้านใช่
ค่ะ
อืม
ไหมฮะแล้วก็มี Account Instagram ของเขานะ
ซึ่งซึ่งเขาทำซึ่งเขาไม่ได้ทำเองนะ
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมเปิดผมเปิดให้เขาเออ
เขาไม่ได้สมัครเองใช่ไหมอ่า
เออแต่แต่ว่าโอเคแล้วก็ถ่ายแต่ปกติคือ
เออ
Instagram ปกติมันเป็นคนไง
อาใช่
อ่าอ่าอ่า
ถ้าไม่คนก็มีของกินไงใช่ไหมแล้วเรารู้สึกแบบว่าเอ๊ะบางทีแบบเอ๊ะแล้วแล้วแล้วน้องหมาเราจะอยู่บนนั้นเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยยัง
ค่ะ
อ่าฮะ
ไงใช่ไหมอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่ง
อืม อืมใช่
อืม
อืม
ก็คือตัวแอปพลิเคชันนี้เหมือนสร้าง account ของน้องหมาน้องแมวอย่างที่พี่แก่ทำขึ้นมาเลย
อืม อ่าฮะ
อ่า
เออ แต่ของพี่แก่ทำใน Instagram อันนี้ก็คือทำใน Petpola เลย
อ่าฮะ
เหมือนจะเป็นสังคมสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเลย อย่างตัวไอซ์เองเนี่ยเลี้ยงน้องแมว ไอซ์ก็สร้าง account ของตัวเองขึ้นมา แล้วมันจะมีฟีเจอร์
อืม
My Pet เออก็คือ
อ่า
My Pet ก็สัตว์เลี้ยงของฉัน
อ่า
ไอก็เพิ่ม account ตัวนี้ไปก็ชื่อชื่อน้องถุงทองเออ
อ่า
อืม
สามารถระบุได้ว่า อายุเท่าไหร่ วันเดือนปีเกิดวันไหน
เหมือนเหมือนคนเลยล่ะอ่
อะไรอย่างนี้
อ่า
า
เพศไหน สายพันธุ์ไหน
อ่า
ชอบงานอดิเรกหรือมีชอบอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมัน
เอ๊ะ มันมีงานอดิเรกด้วยเหรอ
<laughs>
ผมเห็นงานอดิเรกของลักกี้ผมเนี่ยมันคือการนอนอ่ะงั้นนี่คืองานอดิเรกของมัน
อ่า ใช่
อาจจะใช่ก็ได้
อืมของแมวหนูกินทั้งวันอะไรแบบนี้
อ่า
เออ
อืมพอมี account ขึ้นมาเสร็จ เขาก็สามารถโพสต์ก็คือตัวเราเนี่ยแหละโพสต์
โพสแทน
โพสให้
รูปโพสต์
อ่า
อ่า
อะไรอย่างนี้กิจกรรมต่างๆ แถมพอไปเจอเพื่อนบ้านคนอื่นๆอ่าเราก็ไปกดไลค์คอม
อืม
อืม
เมนต์หรือจะไป follow ติดตามน้องหมาน้องแมวพันธุ์อื่นๆก็ได้ คือในแอปนี้เหมือนรวมโซเชียลสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเลย
คือ คือจริงๆอ่ะมันฟังเหมือนโซเชียลสัตว์เลี้ยงนะแต่จริงๆมันคือโซเชียลสัตว์คนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันแหละ
อ่า อ่
อ่า
แล้วโฟ
า
ใช่
กัสโดยเฉพาะเลยคือเอาเฉพาะสัตว์เลี้ยงนะเรื่องอื่นไม่ต้องมายุ่ง
อ่าใช่
อ่าแล้วก็ไป follow
ของกินไปไกลๆอะไรไม่ใช่
ไป follow ตัวอื่นๆได้อะไร
อ่าใช่
อา
อย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ๆแถมความพิเศษคือนอกจากอ่าสามารถอัปเดตข่าวสารของเพื่อนๆ
อ่า
อืม
ตัวน้อยของบ้านอื่นๆแล้วเขายังเพิ่มในส่วนของข่าวสารที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงและกิจกรรมต่างๆที่คอยอัปเดตโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีกูรูต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้นเลย
อืม
โอเคน่าสนใจก็ใครมีสัตว์เลี้ยงไปโหลดกันได้
อืม อาใช่
ไปโหลดไปสมัครไป
แถม
นะไปเรียกว่าทำบัญชีให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้
อาใช่ ที่สำคัญแอปตัวนี้เป็นของนักพัฒนาไทยเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเองด้วย
นี่
อ่าควรสนับสนุนนะครับ
อืม
ทำได้ดีเลย
สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ
ครับ
ครับผม App of the Week นะครับหรือว่าแอปประจำสัปดาห์นี้นะครับต้องยกให้เกมนี้จริงๆนะครับมาแรงแล้วก็เล่นแล้วก็ติดงอมแงมพอสมควรนะครับชื่อเกม
ฮะ
Hidden Fox นะครับเกมนี้เนี่ยเอาคอนเซปต์ของการที่บอกว่าเราจะต้องหาสิ่งที่เขากำหนดมามีโจทย์ให้หาอย่าง
อืม
อ่า
เช่นให้หาห้าอย่างในรูปนี้นะครับแล้วก็จะเป็นรูปที่อยู่บนหน้าจอ
ค่ะ อืม
อื ม
iPhone iPad ของเราแอปนี้ยังไม่มีบน Android แต่จะมีเร็วๆนี้แหละ
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยพอเข้าไปเล่นเกมเนี่ยจะมีแต่แต่ละด่านด่านนี้เขาก็จะมีรูปวาดให้เป็นลายเส้นสีเดียวเองด้วยนะครับเหมือนกับเราใช้ใช้ดินสอปากกาเนี่ยวาดแค่สีเดียวนะ
ก็ไม่น่ายากนะ
อืม
ครับแล้วเขาก็วาดเป็นบ้านเป็นคนมีพุ่มไม้มีอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็อาจจะให้หาคนที่ทำท่านี้อยู่จะมีโจทย์มาให้โจทย์ก็อยู่ข้างล่างนะครับก็เราแค่ต้องหาให้เจอพอหาเจอปุ๊บก็เอานิ้วจิ้มว่าเจอแล้ว
ค่ะ
ไม่เห็นยากนี่
อ๋อ
ก็ไม่เห็นยากด่านแรกๆ
แต่พอเล่นไปหลังๆปุ๊บเนี่ยฮะถ้าจะเอามือถือเคลี้ยงกันเลยครับ
โอ้โห
แสดงว่าแบบรูปต้องยากมากกว่าเดิม
ฉากใหญ่มากคือแบบเราเปิดมาเอ้ยก็ไม่น่าจะยากปรากฏว่าเอานิ้วลากดูใหญ่แบบไม่สุดจอสักทีนะครับแล้วสิ่งที่เขาให้หาก็คือแบบเป็นแบบเป็นตัวเป็นตัวหนูหรือตัวแรคคูนตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
คือ
อาๆ
ซึ่ง
อ่า
ไม่รู้จะไปหาเจอได้ยังไงเพราะฉากใหญ่มากๆก็เราก็ต้องใช้ความพยายามช่วยกันหาบ้างเล่นกันหลายคน
ต้องค่อยๆเพ่งลงไป
ค่อยๆเพ่งเอานิ้วทางซูมเข้าไปพอ
แนะนำว่าเวลาเล่นเกมนี้นะครับให้ไปหา iPad Pro สิบสองนิ้วนะฮะแล้ววางตรงกลางแล้วแบบทุกคนมันลุมแล้วช่วยกันดูหน่อย
โปร ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่ตาดีแล้วหาเจอ
ค่ะ
เขาซ่อนอยู่อย่างเช่นเป็นพุ่มไม้เอานิ้วแตะเนี่ยพุ่มไม้จะแหวก แล้วก็จะอาจจะเจอสิ่งที่ซ่อนอยู่เออ
อ่า
อืม
เจอรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับหรือที่มีกล่องเนี่ยกดเอานิ้วไปแตะกล่องกล่องเปิดขึ้นมา
ค่ะ เออ
คือไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
คือ ใช่คือเราจะต้องลองกับทุกสิ่งทุกอย่างในฉากนั้นเพื่อที่จะหาของที่เขากำหนดไว้เนี่ยให้เจอให้ได้เพื่อจะไปด่านต่อไป
โอ้โฮ
ผมแนะนำให้เอาเกมนี้โหลดติดไว้แล้วขึ้นเครื่องบินฮะเพราะว่าคุณจะไม่เบื่อการขึ้นเครื่องบินเลยครับ
แต่จะปวดตามาก คือยอมรับว่าเล่นเกมนี้เนี่ยปวดตามากแล้วการผ่านด่านไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องน่าดีใจเพราะผ่านด่านไปปุ๊บเนี่ยจะเจอฉากที่ใหญ่กว่าฉากเดิมอีกเท่าหนึ่งอย่างเงี้ย
และยากกว่าเดิมอีก
แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เพิ่งปวดตามาแล้วมาสู้กับด่านนี้อีกแล้วนะครับเกมนี้ไม่ฟรีนะครับราคาขายอยู่ใน
อ่า
App Store เนี่ยคือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
อืม
ถ้าใครคิดว่าทนการปวดตาได้
แน่จริง
เออ
ทนอาการมึนได้นะครับจากการจ้องจอนานๆก็แนะนำให้เล่นเกมนี้แต่ว่าก็ขอเตือนไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็ใช้สายตาเยอะ
คือคือ แต่ถ้าเกิดคนชอบก็จะชอบเลยเพราะมันมันมันสนุกนะมันก็สนุกเลยจริงๆแหละ
อืม
ก็เอามาแนะนำกันนี่คือ Hidden Fox และนี่คือแอป
ครับ
Focus และรายการ DigiLife ประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยนะครับไป Follow กันที่ทาง Twitter นะครับ แอท DigiLife ที วี ครับ
แล้วกดไลค์ทาง Facebook DigiLife ที วี ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ทีวี แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
แล้วกลับมาพบกันแบบนี้ในรายการ DigiLife นะครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงครับที่นี่ช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ